สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับ Nutcharat เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับคำนำหน้านามที่บอกเพศนะคะ ทุกๆคนอาจจะเคยรู้และเคยคุ้นหูมาแล้วนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษจะมีคำนำหน้านามนะคะ อยู่สองแบบนะคะ ในภาษาสเปนก็จะมีคำนำหน้านามสองแบบ เช่นเดียวกันกับภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาดูหน้าตาของมันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากคำนำหน้านามแบบชี้เฉพาะนะคะ คำนำหน้านามแบบชี้เฉพาะใช้ el เป็นคำนำหน้านามเพศชาย ลา เป็นคำนำหน้านามเพศหญิง ทีนี้เรามาดูคำนำหน้านามแบบไม่ชี้เฉพาะกันนะคะ un เป็นคำนำหน้านามเพศชาย Una เป็นคำนำหน้านามเพศหญิง ตัวอย่างนะคะ คำนำหน้านามนะคะ ทั้งสองแบบนี้นะคะ เมื่อเรากล่าวถึงจำนวนที่มากกว่าหนึ่งนะคะ เป็นรูปพหูพจน์นะคะ มันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะว่ามันเปลี่ยนหน้าตายังไงนะคะ นุชจะทำตารางขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆไม่งงนะคะ เราจะมาใช้นะคะ เอกพจน์ พหูพจน์ พร้อมด้วยคำแปลนะคะ El chico แปลว่าเด็กชายที่มีจำนวนหนึ่งนะคะ Los chicos แปลว่าเด็กชายที่มากกว่าหนึ่งนะคะ La carta จดหมายที่มีแค่จำนวนหนึ่งนะคะ Las cartas จดหมายที่มีมากกว่าหนึ่ง เห็นไหมคะ มันเปลี่ยนหน้าตาไป จะมาดูคำว่า una กันนะคะ Una casa บ้านจำนวนหนึ่งหลังนะคะ Unas casas บ้านมากกว่าหนึ่งหลังขึ้นไปนะคะ Un coche รถจำนวนหนึ่งนะคะ Unos coches รถที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ข้อสำคัญคือเวลามันเปลี่ยนรูปไปเป็นพหูพจน์แล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีการเติม s คำนำหน้าคำนามนะคะ แล้วเราก็จะต้องเติม s คำนามเช่นเดียวกันนะคะ ให้มันสอดคล้องกันอย่างที่นุชได้ทำให้เพื่อนๆดูเห็นไหมคะ มันจะมีการเติม s ทั้งสองคำเลยเห็นไหมคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ฟังแล้วงงไหม หรือว่าเพื่อนๆเข้าใจไหมนะคะ เพื่อนๆสามารถเม้นลงมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้นุชก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adiós.